ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมพามาที่ หลุมหลบภัยนะครับผม ครับ ตอนนี้เจ้าที่ก็เข้ามาทำการปรับปรุง นะครับผมทำการเร่งดำเนินการทำ หลุมหลบภัยตรงนี้นะครับผม ถ่ายได้ใช่ไหมครับ ครับผมขออนุญาตนะครับผม ครับ ตอนนี้พี่ๆทหารก็เข้ามานะครับผม ตรงนี้ก็จะมีแท่ง barrier นะครับ4แท่ง นะครับ วางเรียงกันนะครับผม ครับ ก็ได้มีการ เดินไฟและพัดลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ก็จะมีเจ้าที่ทหารเข้ามา เร่งดำเนินการนะครับผม ดำเนินการ ขุดหลุมนะครับผมฝังหลัก นะครับ
ลุงระวังหลุมนะครับพี่
ครับผมครับ นี่นะครับผมด้านในก็มีการเดินไฟแล้วก็แผงไฟ แล้วก็พัดลม นะครับผม ทำสวิตช์ พัดลมนะครับผม2ตัว แล้วก็สวิตช์
ไม่จริงๆปาล์มตรงแล้วหมดเลยแต่เจมอยากอยู่หลายวัน
ไฟ นะครับผม เดี๋ยวเดินพาเดินเข้ามาดูเนื้อในนะครับผม
แต่นู่นยังไม่มีอะไรใช้เจใช่ปะล่ะ ให้มันมาหาค่าเหล้าก่อน
ไม่ทราบว่าเดินไฟแล้วหรือยัง เดินไฟแล้วนะครับผม
3 วันยังไง
พัดลมก็ ติดตั้งแล้ว
กลับไป8 โมงไง
นี่นะครับผม
ก็เจเอามาถึงใช่ไหมกลับไป
ครับ ก็จะเป็นหลุมหลบภัยนะครับ
9มา
นะครับ ช่องละพัดลมช่องละ2ตัว นะครับผม ก็น่าจะมีการดำเนินการเรียบร้อยนะครับผม ติดตั้งระบบไฟแสงสว่างแล้วก็พัดลมระบายอากาศนะครับผม <coughs> ครับผม นะครับ มีปลั๊กแผงไฟให้นะครับผม
นี่ของต้องสูงอ่ะ ถามจากไหน
ครับนี่บริเวณบ้านหนองจานนะครับ ครับทางเจ้าที่ก็ได้ นำรถนะครับผมมาเจาะหลุมเพื่อวางเสาแล้วก็ใช้แผ่นคอนกรีตนะครับผม มาวางทำเป็นกำแพงกั้นนะครับผม ครับอันนี้คือการเตรียมพร้อมของ Warrior บริเวณบ้านหนอง จานนะครับผม ครับผม นี่นะครับผม แผ่น เสาเข็มแล้วก็แผ่นคอนกรีต